เมื่อยักษ์ออกอาละวาด ไม่ได้มาตัวเดียวพาลูกมาด้วย
ถ้าเจอเสือ
กินเสือ
เจอสิงโต
กินสิงโต
เออเจอม้า
ม้า
เหล่าจอมยุทธสุดห่า
โอ้
เฮ้ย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  เมื่อยักษ์คลั่งต้องจัดการ ในละครสามชาติฝ่ายุทธภพแหกดงอสูรกาย
แต่ว่าผมร้องลิเกไม่เป็นผมจะให้มือคีย์บอร์ดมันร้องแทนผม
อ๋อ ได้ขอรับผม
จะให้กูร้อง แบบไหน กูจะร้องยังไง กันดี
สนุกจริงเว้ย นี่ เป็นเจ้าชายมาจากเมือง
จะให้กูร้อง
ช่วงหน้าห้ามพลาด